สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่บนสะพานลอย วันนี้เราก็จะไปตลาดปัฐวิกรณ์กันทุกคน ไปอีกแล้วเพิ่งไปมาเมื่ออาทิตย์ก่อน ที่แรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปหรอก แต่ว่าพอดีเอาไมค์มาซ่อมแล้วก็แบบ ผ่านมาก็เลยแบบแวะไปเลยไหนๆก็ออกมาแล้วซื้อไมค์ใหม่ด้วยแล้วก็ไปทดสอบไมค์ใหม่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์ด้วยเลย ใช้เวลาให้คุ้มค่า โอเคไปป้ายรถเมล์แล้วก็ไปรอรถกันแหละแล้วก็เจอกันที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะทุกคน
ทุกคนวันนี้เราก็ไปด้วยรถเมล์สาย 71 นะ ขึ้นจากหน้าโรงเรียนบางกะปิ แล้วก็ไปลงที่ตลาดปัฐวิกรณ์ได้เลย ตลาดเนี้ยมีรถเมล์ผ่านหลายสายเลย เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ดูนะว่ามีสายไหนผ่านมาบ้าง ตลาดปัฐวิกรณ์เนี่ยก็จะเป็นตลาดขายของมือสองนะ อยู่ที่ซอยนวมินทร์ 72 อยู่ติดกับถนนนวมินทร์เลย มี 2 โครงการนะ โครงการเก่ากับโครงการใหม่ โครงการใหม่อ่ะจะอยู่ใกล้ๆกันกับโครงการเก่าเนี่ยแหละ เดินไปนิดเดียวก็ถึงแหละ เปิดทุกวันเลยตั้งแต่ 8 โมงถึง 2 ทุ่ม แต่ว่าวันธรรมดาเนี่ยของจะน้อยกว่าวันเสาร์อาทิตย์นะ เพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะของจะมาลงวันเสาร์วันอาทิตย์ ตอนนี้เราก็ถึงซอยนวมินทร์ 72 แล้ว ตลาดก็จะอยู่ตรงนี้เลย
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์เรียบร้อยแล้ว อยู่ที่โครงการเก่านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไร กลับไปบ้าง จะเน้นสีดำเป็นหลักนะ
ป่ะ เราก็เริ่มช็อปกันเลย ร้านนี้ก็จะเป็นร้านแรกที่เราเดินมาดูนะ ร้านนี้ก็จะเป็นแบบที่ครอบหู เนคไท ถุงมือ หมวก ผ้าเช็ดหน้า ผ้าพันคอ อะไรประมาณเนี้ย ส่วนราคาก็ตามป้ายเลย ร้านนี้ก็จะเป็นกองกระเป๋ากองรองเท้าให้เราคุยๆเขี่ยๆหาดู แล้วก็มีตุ๊กตาด้วย อันนี้ก็เป็นร้านรองเท้านะ มีแต่คู่สวยๆทั้งนั้นเลย ร้านนี้ก็เป็นร้านเครื่องประดับนะ โอ้โห ดูสิ มีเยอะแยะมากมาย เลือกไม่ถูกอะ ตาลาย เราก็ได้เสื้อคลุมอาบน้ำจากร้านนี้ 1 ตัว 10 บาท
ตัวที่สอง
ชุดร้านนี้น่ารักมาก เสื้อกันหนาวพวกนี้สภาพคือยังใหม่มากอยู่เลยนะ ตัวละ100กว่าบาทเอง ร้านนี้นี่เขาจะรวมแบบของทุกสิ่งทุกอย่างไว้โอ้โหเยอะมาก เราก็ได้เสื้อเชิ้ตสีดำจากร้านนี้อีก1ตัว เป็นตัวที่3จ้า ราคา10บาท หมวกร้านนี้เยอะมาก แถมราคาถูกด้วย แต่เสียดายที่เราไม่ได้คุยอ่ะ ไว้วันหลังเราจะมาคุยให้ดูนะว่าเราจะได้อะไรไปบ้าง ชอบกองเสื้อผ้าแบบนี้ลุ้นดีตอนหา
ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ตลาดปัฐวิกรณ์โครงการใหม่ สรุปโครงการเก่าได้แค่3ชิ้น โอเค เจอกันที่โครงการใหม่นะจ๊ะ
ถึงโครงการใหม่แล้ว มาลุยกันต่อเลย กองนี้กองใหญ่มาก โลละ80บาทนะกองเนี้ย ในที่สุดเราก็มาถึงร้านประจำเราแล้ว กองนี้ 5 บาททุกตัว ยกเว้นโค้ทกับสูทนะ กองที่เราหาอยู่นี้โลละ 80 นะ เป็นเสื้อผ้าลงใหม่ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง กองนี้เราก็ได้มา2 โลครึ่งนะ เสียไป 200 บาท เสียดายอ่ะ อดหาเสื้อผ้ายีนจากกองนี้เลย มันมืดแล้วเลยต้องรีบกลับ
ทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลากลับแล้ว อยู่สมืดเลย นี่ไงทั้งหมดที่ได้จากที่นี่ ทุกคนถึงเวลาที่เราจะกลับบ้านแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านหลังจากที่ช็อปเพลินดึกดื่นดูดิกี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โห โอเค เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราได้อะไรกันบ้าง อ่ะ เจอกันที่บ้านจ้ะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวเราก็จะมาโชว์ว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้าง <laughs> นี่ วันนี้ได้เยอะมาก แต่ก็แบบ จากร้านสองร้านเหมือนเดิมอะ แต่ก็ได้เยอะมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ได้เป็นสีดำ ภารกิจเราสำเร็จ เราหาสีดำมาได้ค่อนข้างเยอะเลย มาดูดิ นี่3ตัวแรกเนี่ยจะมาจากโครงการเก่านะ ตัวแรกจะเป็นเชิ้ตสีดำ จากโครงการเก่า
อันนี้ก็จะเป็น เสื้อคลุม อาบน้ำ สีดำ จากโครงการเก่า นี่ชุดนี้ ภูมิใจนำเสนอมาก สวยอะชุดเนี้ยถูกใจมากตอนเห็นอะ โอ้โหแบบรีบคว้าไว้เลยตัวนี้แพงสุดตัวละ20 บาท สีดำ ต่อมาแล้วก็จะมาดูของโครงการใหม่ที่เราได้มากันโอเค นี่ กระโปรง ลายดอกไม้ สวยมาก ได้เดรส ใส่เดี่ยว สวยงามตามท้องเรื่อง กระโปรงนี่กระโปรงเนี้ยเท่มากเลยชอบ อันนี้ก็เป็น เดรส นี่อันนี้ก็ได้เดรสชุดนอนมา เซ็กซี่เซ็กซี่ มาต่อกัน อันนี้ก็จะเป็น เสื้อกันหนาวตัวนี้รู้สึกว่าแค่ได้ตัวนี้ตัวเดียว ก็คุ้มแล้วปะของ Uniqlo รู้สึกว่าคุ้มแล้วนะตัวเนี้ย ของ Uniqlo จะใหม่มาก แล้วก็มีเดรสสีฟ้า ที่เผลอหยิบติดมือกลับมา แล้วก็มีเสื้อยืดสีแดง นี่เท่ ต่อมาเราก็มาดูแบบ accessory นี่ได้ผ้าพันคอมาด้วย1ผืน สีสวยสีม่วงดำ ได้หมวกตัวนี้มาด้วยจ้า ที่เหลือก็จะเป็นเนคไทได้เนคไทมา5เส้นนะ เนคไทสีดำสีเขียว สีนี้ สีน้ำตาลใหม่ๆทั้งนั้นเลย5เส้น ทุกคน3ตัวเนี้ยจากโครงการเก่าเนี่ยทั้งหมด40 บาท ตัวละ10 บาท2ตัวเนี้ยตัวละ10 บาท ส่วนตัวเนี้ยตัวละ20โครงการเก่าเราเสียไป40 บาท ส่วนของโครงการใหม่อันเนี้ยทั้งถุงเนี่ย200 บาทอันเนี้ยเขาขายโลละ80 บาทเราก็ชั่งมาได้ทั้งหมดเลือกมาได้ทั้งหมด200 บาท นั่นแหละทั้งหมดที่เราเสียไปวันนี้ก็คือ240 บาทถ้วนจาก2โครงการ แล้วเดี๋ยวเราเอามาลองใส่ให้ดูนะขอไปซักก่อน เจอกันตอนที่ลองใส่ให้ดูโอเค ลุคนี้ก็ใส่ไปทะเล เราก็เอาเดรสที่ได้มาเนี่ย match กับคาดผม แล้วก็ใส่สร้อยผีเสื้อน่ารักน่ารัก ลุคนี้เราก็พยายามจะ match แนวพังอีกแล้ว แต่ก็ออกมาพังเหมือนเดิม เราก็เอาเสื้อที่ได้มาเนี่ย match กับกระโปรงสั้น แล้วก็ใส่เลกกิ้ง แล้วก็ใส่เสื้อตะข่ายข้างใน อันนี้ก็เป็นชุดนอนไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ลุคอะไรไม่รู้ เราพยายามจะ match เสื้อเชิ้ตดำที่ได้มากับเสื้อกั๊กแล้วก็กระโปรงสั้น แล้วก็ใส่ถุงน่อง อันนี้เราก็เอาเดรสมา match กับเสื้อตะข่าย อันนี้ก็เป็นเดรสที่ได้มา ลุคนี้เราก็เอาเสื้อที่ได้มา match กับเสื้อตะข่ายนะ แล้วก็ใส่กระโปรงสั้น ใส่เลกกิ้ง เสื้อตัวนี้เท่มากอะ ชอบมากเลย อันนี้ก็เป็นเสื้อกันหนาวที่เราไปคุยได้มาใหม่มาก มีหมวกคิตตี้ด้วยนะ เนี่ยหมวกคิตตี้ที่ไปคุยมา
ทุกคนนั่นก็เป็นชุดทั้งหมดที่เรา match ได้นะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ โอเค เราก็คงต้องจากลากันเท่านี้แหละ บ๊ายบาย เจอกันวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย